ไม่เจอ FC นะกู้มาแล้วนะฮะ ผมเจอตัวเขาแล้วนะ ดู ปลากัดด้วยอะ โอ้มอน เอามาดิ มาดิ นู่นนะพี่ไปหน้าหินนู้นดิ พี่ลงไปหินหน้านู้นดิ น้ำมันขุ่นเหลือเกินวันนี้
ใจเย็น
ฮะ
กูยังไม่ได้ตีเลย
ก็พี่มาปุ๊บผมก็ฉลองเลย
แม่น
ครับ
กูยังไม่ได้ตีเลย
<laughs> เฮ้ยพี่กู้มามันเหมือนดวงสมพงษ์กับผมอะ
เอาแจ้งหน่อยดีกว่า
กระพงว่ะ มานี่เลยพี่มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวผมมาแปะนี่แล้ว กระพงกัดเฉย พี่โม มานี่แล้ว เฮีย เอาทางไหนพี่โม กระพงกิน ครับท่าน พี่กู้มาปุ๊บก็จัดเลยครับ นี่ครับกระพงฮะ นี่ฮะ พี่ชายผมมาครับดูดิจัดไปเลยหนึ่งตัว
ของแท้มาวัยรุ่น ของแท้ว่ะ
ของแท้
ของแท้ เดี๋ยวตาเราแล้วตาเราแล้วมา
ไหนดูดิ
เดี๋ยวมันขิงเราใหญ่เลย
โอ้โห นี่ครับ02สีส้ม ตีสองไม้ครับ
ใครโทรวะ
นี่ครับ02เพื่อนๆปลาน้ำบ่ายกับปลากระพงครับเบ็ดเบอร์12ครับ นี่ครับฝากไปด้วยครับ2 โลฟ้าๆได้บ้างวันนี้ นะ โอเครู้เรื่องเจอกัน
ตายหมดเลยสิ
เนี่ยมาตกปลามันเหนื่อยนะ
โอ้ยแขนไหม้หมดแล้วเนี่ย
นี่ครับ ไม่เจอ FC นะกู้มาแล้วนะฮะผมเจอตัวเขาแล้วนะ ดูแอบมาตกด้วย สีน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
อยากโดนขิง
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 พี่เห็นอะไรขาวๆตรงนั้นไหมนะ <laughs> ไม่เจอตัวนาน พี่จะตกปลาก่อนครับ เฮ้ยคอมพี่ป่ะไม่เป็นไรเพื่อนผมอยู่นี่
ผมอยู่ล่าง
ขอเลยพี่ขอเลย
ทำหลายปีแล้วเว้ย
หุย พี่กู้ เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นไทยดีเล่นเนี่ย
โหเอา
ไอ้อยู่แล้ว
น้องยังโดนนะดูดิเอา ขึ้นมา ได้ไหมได้ไหม เอาลุดโอ้โห
กินอีกแล้วเหลือกูสิ
เอาละ
กูสิครับ
เหลือตัวคนเดียวแล้วนะ
เหลือกูสิครับ
ไม่รู้อะ
กูสิ
ปลดล็อกกันหมดแล้วอะ เหลือพี่แล้ว <coughs> เฮ้ยเดินหนีไปไหนอะ โอ้ come on
ปลาขึ้นที่ปลามานี่
เร็วเร็วเร็วเลย สีน้ำสวยมาก ปลามเริ่มเข้าแล้ว เฮ้ย ปลาใหญ่หรือปลาเล็กมันไปนู่นเลยอะ
หวานหวานเจี๊ยบ
ฮะ อะไรอะ
ติดข้างติดข้าง
โถ่ พี่ปั๊ม กำลังเดินเข้ามา เฮ้ยกินหน่อยเว้ยหิวเว้ย กินไหมครับพี่ชาย
ไม่เอา
คือแบบคอผมมันแห้งอ่ะ
คุยคอแห้งเลย
คอแห้งมาก
คุยน้ำเดือดเลย
ไม่เจอกันนานนะ คิดถึงผมไหม
ไม่เจอ
เดี๋ยวนี้พัฒนาใช้เปลี่ยนคันแล้วอะ
เดี๋ยวให้มันคุยไปก่อนเดี๋ยวเรา
ใช้ยามากงยามากะแล้วเดี๋ยวนี้
ล้างลอกให้ร้องเลย
ยำเหรอ
เดี๋ยวโดนฆ่าล้างลอกร้องแน่ตอนนี้คุยคงไปก่อนเลย
ยำเหรอ
ใช้มายามงยามากะดูดิ โอ้ยธรรมดานะคนเนี้ย
ไปหาพี่หมูว่างไปหาเชียหมูว่าง
นี่อุปกรณ์ชายฝั่งแล้วเนี่ย
จะบวกให้หนักๆเลยเหรอ
ดู นี่ก็ยามากะเนี่ย สายวาลีแบดด้วยโอ้โหนี่
คืนนี้ปลาไม่กินเดี๋ยวขายเลยปลาไม่กินเดี๋ยวขายไปพูดเลย
ใครก็ไปดูตามในเพจนะฮะเขาจะไปโพสต์ขายอยู่ในเพจนะเพื่อนๆฝากไปอุดหนุนพี่ยาผมด้วย
ปลากระพงที่ฝากไว้อะ
นั่นไง อุ๊บดูเนี่ยดูดิ มาถึงก็ไปห่อปุ๊บกระเปียกมาเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตะหนวดกูเนี่ย
เหี้ยปลากัดสองทีแม่งหลุดสองตัวเลย
ตะหนวดหวดแห้วเพื่อนๆดูดิ ปลากุเลาเห็นปะ
หาน้ำกินนี่เปล่าวะ
จุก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 
เบื่อปะ
เห็นปลากระพงผมนะ
ฮะ
เห็นปลากระพงผมนะ
ไม่เห็นแล้วไม่อยากดูด้วย
<laughs> ตีไก่อย่างเดียวตอนนี้ปลามกินไก่
ใหญ่มาเองนี่แหละ นี่เป็นโกดัง
ใครมันอยู่สูงสุดวะเนี่ยพี่ปั๊มเหรอ
อยู่ล่างเองนะเว้ย
นี่ยกสูงสุดแล้วนะ ยังจะมีคนที่ดูสูงอีกอะ
อยากงัดของใหญ่แล้ว
โอ้ยเอาโยลุด ปากกัดด้วยอะ โอ้มอนเอามาดิ
จริงเว้ยเฮียเลย
มาดิ
ไปแล้ว
หายากว่า
ใช่ดิ
มึงค่อยดี
ค่อยเล่น
เฮ้ยพี่ระวังด้วย
เร็ว
หายาก
เฮียแม่งไอ้วะ
มีไซส์ตึงๆอยู่
เล่นมันชั่วจริงตาย
เฮ้ยพูดโอ้โห
คนดีๆตกปลาปลาไม่กินหรอก มีแต่คนชั่วตกปลา
เฮ้ยตัวนี้มีไซส์ว่ะ
บาปหนาจริง
ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์
อยากให้อวยพรเล่นก่อนออกก่อนตกปลาดิ
โอ้ยมานี่แล้ว กุลาวมั้งพี่ป่าเล็กไม่ใหญ่หรอก
เล่นซะสวยเลยอะ
เราต้องไปซื้อคันเวทแอร์เล่นดีกว่า
อ่อน
โอ้ย
รอตัวใหญ่ไว้นะ ผมเรา
หัวโป่งดิพี่ ตัวสวยเลย เฮ้ยบัว หัวโป่งดิ โอ้จ่าโห
รถไปจัก พี่
โอ้ย
ชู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 
นี่ครับโอ้โหเป็นไง
ได้แล้วหัวกระโปง
หัวกระป๋อง
คนเนื้อ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันโตยังไงได้หัวกระโปงวะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปเสียบที่มันดีกว่า
เอายัง แต่ผมว่าอังเกยน่าจะเยอะ ในจุดนี้
มันไม่ค่อยเยอะว่ะจริงๆมันน่าจะชุมกว่านี้
มันเข้ามาเป็นช่วงๆมั้งพี่
ฮะ
ไปไหน โอ้โห
<laughs> รักษาสุขภาพแท้แม่กินนมก่อนนอน
ลงแล้วก็ไปนอนฝันไปเจอปลากระพง
ไม่ตื่นไง
ใช่
ปล่อยมันไปปล่อยไปปล่อยไปเอา
โอ้ได้เป็นตัน ไอ้เมนมันได้อยู่คนเดียวพี่ ฮะ เฮ้ยเมน บ๊อบบอกให้ฉีดตกน้ำว่ะ
เฮ้ยบ้า
นี่อยู่ฝั่งโน้นยังไงพี่บ๊อบว่ะ น่าเลย เห็นแล้ว ทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ติดลมอยู่
เฮ้ยคันนี้
เม่นได้กระพงตวงพี่
โอ้ มันทวงน้ำมันทวงน้ำปลากินไก่ว่ะ
หลอกคอไม่
หลอกอะไรผมตีไก่จริง
พวกของนี่มาเฮ้ยเกี่ยวพี่เปล่าวะ เกี่ยวกันนี่หว่า
พี่โมขึ้นมา
เฮ้ยเราขึ้นเลย อย่าเพิ่งพัก
เยส นี่เป็นไงล่ะ มาแล้วเว้ย เรากู รอด
ป่าขิง
ซาก อะไรซากสาย
ไม่ใช่ปลา
คนกู้เหยื่อให้พี่แล้ว คนกู้เหยื่อให้พี่แล้ว
มีคนกู้เหยื่อแล้วล่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ใช่ปลา ซากอะไรไม่รู้ ปลาเป็นก้อนเลย
ได้เพียบแน่เลยว่ะ เพียบเลยอย่าให้ขาดนะ
หอย
เฮ้ยป๋า
เฮ้ยปลาหลามไม่เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้ฉลามเว้ยไอ้เหี้ยโคตรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะถ่ายคลิปหน่อย โอ้ยพี่ชายกูได้ฉลามมาเพื่อนๆไอ้เหี้ย
เอาเรื่องว่ะ
โคตรมานอะ
ยังไงได้ฉลาดว่ะ
ตกยังไงเนี่ย
เหยื่อถึงขนาดได้ฉลามเลยนะโอ้ก็เกิน คุณน้า
นู่นนะพี่ไปหน้าหินนู้นดิ
กู้ไปทางนู้นเลย
พี่ลงไปหินหน้านู้นดิ ฉลามหรืออะไร
ฉลามฉลาม
หลาม
เหี้ยฉลามแดก โอ้โห
แล้วมันแดกจริงๆนะ
โอ้ยฉลามกินจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ยพี่แปลกกับเพื่อนเลยนะ
อ้าวหลุดโอ้
อ้าว ไปแล้วไอ้หลามนู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ
จะเอาไปผัดชาแล้วหน่อย
้ย
ถือว่ากินแล้ว
ถือว่าได้แล้วถือว่าได้เก็บตอนเย็น
ยอมเลยนะ
ผมยอมพี่เลยอะ คนเนี้ย ผมนับถือเลย เรียกอาจารย์เลย ปลาเลย เอา เฮ้ย ปลากินอีกแล้วอะ เอาขึ้นไปดิพี่
เนี่ย
เพาะไม่ได้ด้วยอะ
ไม่เป็นเดี๋ยวเหยื่อติดของ
ไม่กลัวหรอกผมอะ ผมไม่กลัว เดินมาเลยเนี่ย
บ้านของแสง ที่ซื้อวงมันนะ
ของเสียงอะไรปั๊ม
ฮะ
หลามปะวะ
สามแก้วอะ
หลายอีกแล้วเหรอพี่ไม่ใช่
เฮ้ยกูลาวมานี่แล้วเนี่ย
น้ำแม่งแรงจัดเชี่ย
เนี่ย
ตัวกระติ๋วน้ำแรงจัด
โอโช โฮโชโฮโจ โช
เอาเรื่อง
นี่
พี่ตียังไงก็ได้อย่าให้เกี่ยวใบหูผมจะได้แหละ
<laughs>
เฮ้ยเอาหน่อยถ้าได้ยินเสียงผมร้องโอ้ยคือพี่ต้องหยุดทันทีเลย
เอาจริงกินไม่ได้มั้ง ได้ขึ้นมาตัวแล้วกี้คือน้ำตาขึ้นมา2 โลนะ
ก่อนตกปลาช่อนกันนั่นเคย
แปะ รถที่หินหมด น่ากลัวเกิน
เด็กในอู่อะ ไปเรือนี่แหละแม่น
อืม
เฮ้ยมึงอวดหน้ามันสลับไฟนะไอ้ให้อีกคนนึงตีซ้ายคนตีขวา
ซ้ายขวา
เออ ไอเด็กฮะไอเด็กในอู่อะไรไอเจมัน อวดแม่งตรงเลยเกี่ยวหมวกผมเลยอะปุ๊บโอ้โหถ้าวันนั้นไม่มีหมวกนะ
โอ้ มันเบา
เหลาสิ <laughs>
ทำหน้าตาไอ้นี่ด้วยอะ ทำหน้าตาแม่งโคตรลิงหลอกเจ้าอะ
เอาจนได้ เอาจนได้
โทษนะพี่โทษนะพี่ ปลามันเอียงไปโทษนะพี่
ไอ้หน้าเด็กพูดไปด้วย
02ครับเรืองแสง นี่นะครับ เรืองแสงนะฮะ02ฝากไว้ด้วยนะครับ
แสงแขกของ